แซ็ก สไนเดอร์ ผู้กำกับ visual จัดจ้าน ที่หลายคนรู้จักผ่านผลงาน production อลังการ งานภาพสไตล์ชัดตื้น พร้อมกับ slow motion ภาพความเดือดโหดดิบสุด dark ในผลงานหลากหลายแนว ทั้งหนังซอมบี้ หนัง epic สงคราม หนังซูเปอร์ฮีโร่ และยุคสมัยแห่งงาน original ในปัจจุบัน BT BUZZ Inside ขอพาไปพบกับเรื่องราวชีวิตของแซ็ก สไนเดอร์ กว่าจะเป็นผู้กำกับสาย dark ที่มีทั้งคนรักและเกลียดชังในผลงานมากที่สุดคนหนึ่งของยุคนี้ แซคคารี เอ็ดเวิร์ด สไนเดอร์ เติบโตมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านกีฬา แต่ก็มีปัญหาโรคดิสเล็กเซีย ที่ทำให้เขามีปัญหาด้านการอ่านและการเรียนรู้ แต่ด้วยความที่เขามีแม่อย่างมาชาแมนลีที่เป็นทั้งศิลปิน และครูสอนด้านการถ่ายภาพ จึงทำให้สไนเดอร์โตมากับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยศิลปะ สไนเดอร์ได้เข้าเรียนด้านการวาดภาพในโรงเรียนวิจิตรศิลป์ Heatherley School of Fine Art ในลอนดอนเป็นเวลาหนึ่งปี จนกระทั่งเข้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สไนเดอร์ได้เข้าเรียนสาขาภาพยนตร์ที่ Art Center College of Design ในเมืองพาซาดีนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งหนึ่งในเพื่อนร่วมชั้นของเขาก็คือ ไมเคิลเบย์ ผู้กำกับสายระเบิดเขาเผากระท่อมในอนาคตนั่นเองโดยในระหว่างเรียน สไนเดอร์ได้เริ่มต้นทำหนังสั้นของตัวเองหลายเรื่อง อาทิ For a Moment Alive แลลี่ฟง เพื่อนร่วมชั้นและผู้กำกับภาพคู่บุญของสไนเดอร์ เคยเปิดเผยว่าสไนเดอร์คือศิษย์คนโปรดของเหล่าบรรดาอาจารย์ เพราะผลงานของเขาล้วนเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และทุ่มทุนในการทำหนังสั้นของเขาทุกเรื่อง ซึ่งทำให้เขาในเวลานั้นมองว่าสไนเดอร์จะเป็นผู้กำกับที่มีฝีมือ และน่าจะก้าวไปได้อีกไกล ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สไนเดอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปี ได้มีโอกาสทำหนังสั้นวิดีโอเรื่อง Michael Jordan's Playground หนังกึ่งสารคดีความยาว สี่สิบสาม นาที ที่ใช้ footage ภาพของไมเคิลจอร์แดน นักบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ในตำนาน มาประกอบเข้ากับหนังที่ว่าด้วยเรื่องของวอลต์เด็กชายมัธยมปลายที่ไม่ติดทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน แต่ยังฝึกซ้อมบาส จนได้พบกับจอร์แดนตัวจริง แม้นี่จะเป็นผลงานแรกของสไนเดอร์ ที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่หนังเรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยรูปแบบที่กลายมาเป็นลายเซ็นของเขาในเวลาต่อมา ตั้งแต่งาน visual และภาพแบบ slow motion หลังสำเร็จการศึกษาด้านภาพยนตร์ สไนเดอร์ได้เริ่มต้นเส้นทางการกำกับ ด้วยการเริ่มต้นเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอ อาทิเพลง Tomorrow ของ Morrissey เพลง World of Swell ของวง ซี ซี Top และเพลง Leave Virginia Alone ของ Rod Stewart นอกจากนี้ สไนเดอร์ยังเริ่มผันตัวมาเป็นผู้กำกับโฆษณา ส่วนใหญ่เขามักจะได้กำกับโฆษณาแบรนด์สินค้าที่มีความเป็นผู้ชาย และความตลกแบบหำๆตามสไตล์ของสไนเดอร์ ด้วยฝีมือการกำกับภาพยนตร์โฆษณาทีวีมานับไม่ถ้วน จึงทำให้เขาเริ่มสั่งสมบารมีมากพอ จนถูกชวนให้ไปกำกับภาพยนตร์ในเวลาต่อมา เขาเกือบจะได้กำกับหนังแอคชั่นอาชญากรรมเรื่อง Sword ในปี สองพันสาม เป็นเรื่องแรก แต่เขาก็ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลที่ว่า หนังเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรท R อย่างที่เขาอยากได้ จนกระทั่งสไนเดอร์ที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญอยู่เป็นทุนเดิม ได้ตกลงรับหน้าที่กำกับ Dawn of the Dead หนังซอมบี้รีเมคจากผลงานจอร์จ เอ โรเมโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ได้เจมส์กันมารับหน้าที่เขียนบท ซึ่งสไนเดอร์ได้โชว์วิสัยทัศน์ของเขา ทั้งการลงมือวาดสตอรี่บอร์ดเอง เน้นการแต่งหน้า Special Effect จริงๆ และสร้างห้างสรรพสินค้าขึ้นมาใหม่ แม้ว่าเขาจะโดนวิจารณ์จากแฟนเดนตาย ที่หยิบเอาหนังขึ้นหิ้งมารีเมค แต่หลายคนก็ชื่นชม โดยเฉพาะการสร้างให้ซอมบี้กลายเป็นผีดิบหิวกระหายบ้าคลั่ง กลายเป็นความบันเทิงที่เป็นแม่แบบให้กับหนังซอมบี้ยุคหลัง หลังจากประสบความสำเร็จ สไนเดอร์ข้ามฝั่งมากำกับหนังของ Warner Brothers ครั้งแรก ในหนังแอคชั่นพีเรียดเรื่อง สามร้อย ที่ดัดแปลงจากหนังสือนิยายภาพของแฟรงค์มิลเลอร์ ที่ว่าด้วยเรื่องของวีรกรรมทหารชาวสปาร์ตัน สามร้อย นาย ที่เขาต่อสู้กับทหารเปอร์เซียนับล้านอย่างกล้าหาญ แต่แทนที่สไนเดอร์จะถ่ายทำแบบหนัง epic เขากลับเลือกแหวกแนว ด้วยการถ่ายทำหนังทั้งเรื่องด้วยสตูดิโอ และเนรมิตวิวทิวทัศน์ด้วย ซี จี ไอ รวมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ช็อต สไนเดอร์ใช้เวลากว่า สอง ปี ในการดำเนินซื้อลิขสิทธิ์และค้นหานักแสดง จนกระทั่งเขาได้พบกับหนุ่มมาดเข้ม เจอราร์ดบัตเลอร์ในร้านกาแฟ เขาจึงชักชวนให้มารับบทเป็นกษัตริย์ลีโอไนดัส แม้หนังเรื่องนี้จะไม่มีนักแสดงแม่เหล็ก แต่ด้วยองค์ประกอบสุดเร้าใจ ทำให้หนังเรื่องนี้ทำรายได้ไปมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญ สร้างชื่อให้สไนเดอร์กลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้กำกับที่โดดเด่นด้าน visual ในเวลาต่อมา
This is Sparta!
สไนเดอร์เริ่มหันมากำกับหนังแอคชั่นและหนังซูเปอร์ฮีโร่มากขึ้น เขาตัดสินใจปฏิเสธกำกับหนังฮีโร่ X-Men Origins Wolverine เพื่อกำกับหนังฮีโร่อีกเรื่องอย่าง Watchmen ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนังฮีโร่สไตล์แตกต่างกว่าคนอื่นๆในยุคนั้น และหนังอีกหลายเรื่องที่ส่วนใหญ่ล้วนเป็นผลงานที่ได้รับคำวิจารณ์ทางลบและขาดทุนจนกระทั่งเมื่อ Warner Brothers และ ดี ซี ประสบความสำเร็จอย่างมากกับไตรภาค The Dark Knight ของคริสโตเฟอร์โนแลน ค่ายจึงได้ว่าจ้างให้โนแลนมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์หนังซูเปอร์แมนฉบับใหม่ ซึ่งเขาก็ไว้ใจให้สไนเดอร์มารับหน้าที่กำกับ จนกลายมาเป็น Man of Steel หนังซูเปอร์แมน reboot ในสไตล์ของสไนเดอร์ที่ได้เฮนรี่คาวิลมารับบทนำและการตีความซูเปอร์แมนในรูปแบบใหม่ๆ มาพร้อมฉากแอคชั่นวินาศสันตโร ทำให้สามารถทำรายได้ทั่วโลกดีพอสมควร และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างจักรวาล ดี ซี อี ยู และจักรวาลของสไนเดอร์หรือ Snyderverse ที่กลายเป็นเสาเอกให้กับ ดี ซี ในเวลาต่อมา แต่หลังจากที่ Batman versus. Superman Dawn of Justice ล้มเหลวด้านคำวิจารณ์ทำให้ Warner Brothers เริ่มค่อยๆ หมดความไว้ใจในวิสัยทัศน์ของสไนเดอร์ทั้งในแง่ของการกำกับ และทิศทางของ ดี ซี อี ยู ในอนาคต ในระหว่างถ่ายทำหนัง Justice League สไนเดอร์ถูกสตูดิโอเข้ามาแทรกแซงทั้งการตัดหนังเวอร์ชันแรกให้เหลือ สอง ชั่วโมง การลดความหม่นและใส่อารมณ์ขันในหนัง รวมทั้งส่งตัวแทนมาคุมหน้ากองถ่ายทุกวัน จนกลายเป็นความกดดันขึ้นทีละเล็กละน้อย แต่แล้วฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดลง เมื่อออทัมลูกสาวบุญธรรมคนแรกของสไนเดอร์ กับภรรยาคนแรกเดนิสเวเบอร์ ที่รับมาเลี้ยงตั้งแต่อายุหนึ่งขวบ ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง อันเนื่องมาจากปัญหาโรคซึมเศร้า การจากไปของลูกสาวตัวน้อยในวัย ยี่สิบ ปียังไม่ทันตั้งตัว กลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ ที่โถมเข้ามาในช่วงที่เขากำลังมีปัญหาด้านการงาน เขายังฝืนทำงานต่ออีก สอง เดือน จนกระทั่งในที่สุด เขาและเดโบราสไนเดอร์ ภรรยาคนปัจจุบันและโปรดิวเซอร์ของหนัง เลือกที่จะถอนตัวออกจากหนัง Justice League ไปในที่สุด และเก็บไฟล์หนังเวอร์ชันของเขาไว้ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัว โดยค่ายหนังได้ไปดึงจอสวีดอน ที่ประสบความสำเร็จจากการทำหนัง The Avengers มารับหน้าที่แทนสไนเดอร์ หลัง Justice League เข้าฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ตัวหนังก็ได้รับเสียงวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก บวกกับข่าวลือดราม่าในกองถ่ายของวีดอนกับนักแสดงนำหลายคน ด้วยเหตุนี้ทำให้แฟนๆจำนวนมาก เรียกร้องให้มีการปล่อย Justice League เวอร์ชันสี่ ชั่วโมงของสไนเดอร์ออกมา จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า Warner Brothers ก็ยอมอนุมัติงบ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญให้สไนเดอร์กลับไปถ่ายซ่อม Justice League ฉบับของเขา เพื่อฉายทาง เอช บี โอ Max และเขาเองก็ไม่ขอรับค่าตัวแม้แต่เหรียญเดียว เพราะต้องการอิสระในการทำงานอย่างเต็มที่ แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เขากลับมาทำ Zack Snyder's Justice League เพราะเขาต้องการทำโปรเจกต์ที่เขารัก ให้สมบูรณ์แบบใกล้เคียงตามวิสัยทัศน์ดั้งเดิม และต้องการอุทิศหนังเรื่องนี้ให้กับออทัมลูกสาวผู้ล่วงลับของเขานั่นเอง
I lost someone I loved once, but I had to learn to open back up again.
หลังจากเสร็จสิ้นโปรเจกต์ เขาค่อยๆ ถอยห่างจากการทำงานกับ Warner Brothers ทิ้งโปรเจกต์ Snyderverse ที่เขาวางแผนเอาไว้เป็นเบื้องหลัง และหยุดพักไป สอง ปี เพื่อพักผ่อนกับครอบครัว ก่อนที่เขาจะกลับมาทำงานโปรเจกต์ใหม่ Army of the Dead ที่เขากลับมาทำหนังซอมบี้อีกครั้ง ตอนแรกจะเป็นโปรเจกต์ที่เสนอให้กับ Warner Brothers และให้กันมากำกับ แต่เขาก็ตัดสินใจร่วมงานกับบ้านใหม่อย่าง Netflix ที่ให้ทุน เก้าสิบ ล้านเหรียญและลงมากำกับ และเป็นผู้กำกับภาพด้วยตัวเอง ก่อนจะสานต่อจักรวาลด้วยการเขียนบทหนังสปินออฟ Army of Thieves
Safecracker extraordinaire.
Ladies and gentlemen, your winner! และผลงานล่าสุดของเขาก็คือโปรเจกต์หนังแอคชั่นไซไฟสงครามอวกาศ Rebel Moon ซึ่งแต่เดิมสไนเดอร์คิดพล็อตเรื่องนี้เอาไว้เมื่อตอนสมัยเรียนฟิล์ม จนกระทั่งเขาได้นำโปรเจกต์นี้ไปเสนอกับลูคัสฟิล์มเพื่อต่อยอดเป็นหนังในจักรวาล Star Wars แต่หลังจากที่ดิสนีย์ซื้อกิจการของลูคัสฟิล์มในปี สองพันสิบสอง ทำให้โปรเจกต์นี้ต้องหยุดชะงักไป จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาและเดโบราได้เสนอโปรเจกต์นี้ในรูปแบบหนังสองภาค ซึ่ง Netflix ได้อนุมัติงบกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญให้สร้าง พร้อมกับวางแผนสร้างจักรวาลที่จะมีภาคต่อและสปินออฟออกมาอีกมากมาย โดยภาคแรก A Child of Fire หรือบุตรแห่งเปลวไฟ ที่ได้คะแนนรีวิวจาก Rotten Tomatoes ไปเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคที่สอง The Scar Giver หรือนักรบผู้ตีตรา ก็มีให้รับชมแล้วบน Netflix ในปัจจุบัน สไนเดอร์มีลูกทั้งลูกแท้ๆและลูกบุญธรรม รวมทั้งหมด แปด คน ที่เกิดกับภรรยา สอง คน คนรัก หนึ่ง คน และภรรยาคนปัจจุบัน เดโบรา ผู้บริหารเอเจนซี่โฆษณาที่เขาได้พบรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตลอดระยะเวลากว่า สอง ทศวรรษในฐานะผู้กำกับ นอกจากสไนเดอร์จะมีผลงานหนังที่ได้รับเสียงตอบรับทั้งดี และแย่สลับกันไป จนทำให้เขากลายเป็นผู้กำกับที่มีทั้งคนรักและคนเกลียดชัง เขายังเป็นผู้กำกับที่ขึ้นชื่อเรื่องของลายเซ็นอันชัดเจน ที่ปรากฏอยู่ในหนังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นผลงาน original หรือแม้แต่การดัดแปลงหนังที่มีลิขสิทธิ์ให้เป็นเวอร์ชั่นของเขาเองตั้งแต่การออกแบบ visual อันจัดจ้าน การใช้แสงธรรมชาติ ภาพชัดตื้นที่เกิดจากการใช้เลนส์ งาน production ที่เน้นความสมจริง ฉากความโหดร้ายรุนแรงแบบเลือดสาด เรื่องราวอันมืดมน ซึ่งทำให้แฟนหนังบางส่วน วิจารณ์ว่าลายเซ็นของเขาชัดจนเกินไป ภาพสโลโมชันและจังหวะการเล่าหนังที่ยืดเยื้อจนเกินความจำเป็น แต่นั่นก็ทำให้หนังของเขายังคงมีแฟนๆ รอชมผลงานใหม่ของเขาอยู่เสมอ นอกจากนี้ สไนเดอร์ยังขึ้นชื่อเรื่องการทำหนังฉบับ Director's Cut ของตัวเองออกมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ Dawn of the Dead รวมทั้ง Watchmen ฉบับ Ultimate Cut รวมทั้ง Batman versus Superman Dawn of Justice Ultimate Edition ที่มีเนื้อหาเรท R และ Rebel Moon ที่จะมีฉบับ Director's Cut ฉบับเรท R ออกมาฉายด้วย ซึ่งสไนเดอร์เคยเปิดเผยว่าเขาชอบหนังฉบับ Director's Cut เพราะเขาต้องการอยากจะเล่าเรื่องต่างๆ ที่มีความลึกซึ้ง แล้วมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมออกมาทำให้หนังฉบับปกติ มีโทนและเรื่องราวที่เปลี่ยนไปจากเรื่องราวเดิมๆที่คุ้นเคย และนี่คือเรื่องราวของแซ็ก สไนเดอร์นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าอยากให้ BT BUZZ Inside เจาะลึกเรื่องราวในวงการบันเทิงเรื่องใด คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BT BUZZ ไว้ด้วยนะครับ